ภูมิภาคตะวันตกเนี่ยมีศักยภาพในเรื่องของการผลิตทางการเกษตร เนื่องจากว่าสภาพภูมิศาสตร์สภาพดินน้ำภูมิอากาศต่างๆเนี่ยมีความเหมาะสม เพราะฉะนั้นในเรื่องของการผลิตไม่ว่าจะเป็นพวกผักหรือผลไม้เนี่ยก็ถือว่านี้เป็นตลาดสินค้าหลัก แล้วก็ตัวสินค้าเหล่านี้ก็เป็นที่ต้องการของการตลาด ในแผนงานนี้เรามองถึงความจำเป็นที่จะต้องทำให้สินค้าเกษตรที่เป็นต้นน้ำของเราเนี่ยได้รับรองมาตรฐานหรือมีความปลอดภัยต่อผู้ผลิตเองแล้วก็ต่อผู้บริโภคด้วยเรารวมกันในสามมหาวิทยาลัยราชภัฏภูมิภาคตะวันตก ก็คือมีมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมแล้วก็มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ที่นี่ก็ยังใช้ระบบง่ายๆก่อนเป็น F Tech ง่ายๆ ก็คือเป็นเหมือนเทคโนโลยีในการจัดการน้ำอะค่ะเขาอาจจะลงทุนเทคโนโลยีในในระดับหนึ่งเนาะแล้วเราก็เข้ามาช่วยบริหารจัดการเทคโนโลยีให้มีความเหมาะสมราคาไม่ไม่สูงมากนัก มันก็จะเป็นการทำให้จุดคุ้มทุนของเวลาในการคืนทุนของเขาเนี่ยมันก็จะสั้นลง พอเขารู้ว่าเราใช้งานวิจัยเข้ามาเป็นตัวนำเนี่ยมันก็ทำให้เขาได้ใช้เทคโนโลยีตัวนี้แล้วก็ขยายผลไปในแปลงต่างๆ เพิ่มมากขึ้นก็ประหยัดทั้งเวลาแล้วก็ประหยัดทั้งแรงงาน ซึ่งแรงงานก็หายากนะคะ ตอนนี้เนาะ ก็ต้องขอบคุณสวกเป็นอย่างยิ่งเลยที่เห็นความสำคัญของการทำงานของนักวิจัยในในเขตภูมิภาคของเรา แล้วก็เราอยู่ใกล้ชิดกับปัญหา เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นการลงทุนด้านงานวิจัยที่สามารถจะกระจายความเป็นประโยชน์ต่อภูมิภาคนะคะเพราะเราสามารถยกระดับเศรษฐกิจฐานรากของภูมิภาคตะวันตกเราได้ ในส่วนของเกษตรต้นน้ำเนี่ยเราสามารถทำให้เกิดรายได้ขึ้นประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนกลางน้ำรายได้ของกลุ่มวิสาหกิจเนี่ยจากที่แบบรอบแรกๆเลยที่เราลองทำสินค้าแล้วก็ให้เขาไปวางขายโน่นนี่นั่นเนาะจาก ห้าหมื่น บาทตอนนี้ค่ะล่าสุดเดือนหนึ่งประมาณ สองแสน บาท แล้วก็มาตรฐานสินค้าของเขาได้อย.เรียบร้อยแล้ว เราถือว่าในแผนงานของเราเนี่ยสามารถยกระดับเศรษฐกิจตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำได้เลยนะคะ